สวัสดีครับ มาพบกับผมบี้ราชสีมาอีกเช่นเดิมนะครับ สำหรับช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับ วันนี้ มีรับเสด็จเหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณปี36มานำเสนอครับ มาให้ชมกันนะครับ จะเป็นบล็อกวอจุดนะครับบล็อกวอจุดดูยังไงผมยังไม่ทำลงในคลิป ยังไม่ทำคลิปลงใน YouTube นะบล็อกวอจุดนะ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับเดี๋ยวดูรายละเอียดปกติก่อนเนาะ นะครับ ตรงนี้จะมี พระองค์นี้จะมีเหรียญ ไม่ใช่จะมี <laughs> พระองค์นี้ จะมีตำหนินะครับตรงหน้าหลวงพ่อนะครับเกิดจากการปั๊มของบล็อกนะครับ เกิดจากการรีดโลหะไม่ดีของการรีดโลหะนะครับนี่เห็นไหม ปั๊มไม่ติดนะครับปั๊มติดแต่มันเหมือน บอกไม่ถูกนะนี่นะ นี่โค้ดก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้โค้ดมาตรฐานนะครับนอนเนียนมีไส้ นะครับเดี๋ยวจะให้ชมไปเรื่อยๆนะ เนี่ยเป็นบล็อกขยื่นด้วยนะ ตัวหนังสือซ้อนกันนะครับสระอีแหลม นะบล็อกวอจุดดูยังไงดูอย่างนี้พี่ ตรงคำว่าหลวงพ่อนะ ตรงคำว่าหลวงพ่อจะเป็นบอแหวนจะเป็นจุดอยู่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูดีเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย จะเป็นจุดเล็กๆอยู่นะครับบางอันจะเป็นจุดใหญ่เลยนะเนี่ยนะครับใต้บอแหวนนะครับเขาเรียกว่าบล็อกวอจุดนะครับ เห็นนะครับเห็นนะครับพี่ๆเพื่อนๆเห็นนะ เนี่ย นี่ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเอาปากกาบุกขีดให้ดู นี่ ตรงนี้ครับ เนี่ยตรงใต้วอแหวนเนี่ยนะเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ โอเคเดี๋ยวไม่ชัดเดี๋ยวหาว่าไม่ชัด นี่ เห็นไหมครับ เนี่ย นี่เกิดจากบล็อกนะครับ หน้าหลวงพ่อแบบนี้เป็นเกิดจากบล็อกนะครับ ไม่ได้เกิดจากการหล่นหรืออะไรนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับ พลิกมาด้านหลังครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้พี่ ผมดูตอนแรกเผินๆผมนึกว่าบล็อกทองคำ <laughs> นะครับเดี๋ยวจะให้ดูรายละเอียดข้างหลังนะครับ เหรียญนี้เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ พระแท้ดูง่ายครับดูง่ายมากๆนะครับ นี่นะครับ ราคายังไม่แพงนะครับสนใจติดต่อบี้ราชสีมามาได้เลยนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เห็นไหมครับ นี่ นะครับ ให้ดูรายละเอียดนะ ให้ดูตัวตัดนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวสงสัยยังไงก็ สอบถามกันได้นะครับ นี่ ดวงตาคมชัดครับ โอเคครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ สงสัยยังไงก็ติดต่อเฟซบี้ราชสีมามาได้นะครับ สนใจพระแท้นะครับ พระแท้รับประกันแท้ติดต่อเฟซบี้ราชสีมามาได้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ